เชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน ท่านประธานครับ นี่คือผลไม้มีสับปะรดแล้วก็ส้มสายน้ำผึ้งนะครับที่พ่อแม่ผมส่งมาจากอำเภอฝางเลยครับ ท่านประธานลองชิมดูนะครับหวานมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะจอน
ไม่เป็นไรครับท่านประธาน อืมงั้นผมขอตัวก่อนนะครับผมไปทำงานก่อนนะครับ พี่ฉางครับ นี่คือผลไม้
เฮ้ย มึงเป็นเด็กบ้านนอกเหรอ กูนี่ดูไม่ออกเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยจอน ทำดีหวังจะเลื่อนขั้นหรือเปล่าวะ มึงก็แค่เด็กใหม่เป็นไปไม่ได้เว้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่ฉาง
เหรอ อันนี้ผลไม้บ้านนอก ดูแล้วน่าขยะแขยงว่ะ
พี่หยงครับนี่ครับ
ขอบใจนะจอน
เฮ้ยบ้านนอก มึงทำงานภาษาอะไรวะ ทำไมข้อมูลผิดพลาดหมดเลย
พี่ฉางครับคือว่าผม
อ๋อ ลืมไป มันนอกคงไม่มีโรงเรียนดีๆสินะ เลยทำข้อมูลผิดพลาดหมดเลย ถ้ามึงทำผิดพลาดรอบมึงกูไล่มึงออกแน่
ครับครับ
ฉาง เอกสารที่ฉันให้เธอทำ ทำไมถึงมาอยู่ในมือจอนได้ งานที่ฉันมอบหมายให้เธอทำ เธอกลับเอามาให้คนอื่นทำนี่นะ มันถูกแล้วเหรอ
เปล่าครับท่านประธาน
ทำไมต้องดูถูกคนดอยด้วยอ่ะ ค่าของคนมันไม่ได้ไว้กันที่ชาติกำเนิด ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนสัญชาติอะไร ก็คนเหมือนกัน แล้วนี่ยังเอาผลงานของคนอื่นมาให้ฉันอีกนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นท่านประธาน ไอเนี่ยมันมาจากบ้านนอกมันไม่ค่อยมีประสบการณ์ ผมลองเอางานให้มันลองทำดู ท่านประธานดูสิทำผิดพลาดหมดเลย
เขาจะทำผิดหรือไม่ผิด ฉันจะไม่รู้ได้ไง จอน ดึกขนาดนี้ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ใช่ครับท่านประธาน พอดีว่างานผมยังไม่เสร็จเลยครับ
งานนี้ฉันให้ฉางทำไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ พี่ช้างอาจจะคิดว่าผมเป็นเด็กใหม่ก็เลยเอางานนี้มาให้ผมลองทำดูครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยนะ
ท่านประธานครับ
ฉาง คุณขโมยผลงานของคนอื่น คุณอาจจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า แต่คุณเป็นคนที่โคตรไม่มีค่าเลย แม้แต่ในสายตาของตัวคุณเอง ฉันละอายใจจริงๆ
ท่านประธาน ผมผิดไปแล้วครับ ท่านประธานให้โอกาสผมสักรอบแล้วนะครับ
ฉาง เธอเป็นคนฉลาดนะ แต่ฉลาดในเรื่องโง่ๆอ่ะ บริษัทฉัน เธอคงอยู่ไม่ได้ล่ะ แต่ฉันมีอีกที่นึงนะ แต่ไม่รู้ว่าเธออยากไปหรือเปล่า
จริงเหรอท่านประธานอยากไปครับ ผมอยากไปมากเลยครับ ไม่ได้เลยครับเจอไม่ได้